รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับรายการชวนมาชิม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยๆรสเด็ดๆแซ่บๆร้านไหนเด็ดร้านไหนแซ่บร้านไหนอร่อย เราจะชวนคุณผู้ชมไปกินค่ะ วันนี้เรามาที่ร้านไหนคะพี่มีน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแจ่วฮ้อนอภิรมย์นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้แซ่บมาก น้ำจิ้มสร้างด้วยแบรนด์ตัวเองเลยนะคะ จะแซ่บจะอร่อยแค่ไหนตามมาชิมกันเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ะ
ผมชื่อมานพแสงมีครับชื่อเล่นชื่อออสครับผม
ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศร้านดูมีความเป็นอีสานมากเลยนะคะอยากจะทราบถึงความเป็นมาจุดเริ่มต้นของร้านนะคะ
ว่าเริ่มจากไหนคะ
อ๋อก็อันนี้เล่ายาวได้ไหมนี่
ได้ได้เลยค่ะได้ได้ได้
นี่ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์อยู่ ก็ประมาณปี 2554อ่ะเราก็เห็นแนวโน้มความเป็นไปว่าน่าจะอีกสักประมาณ5-10 ปีอ่ะ
ค่ะ
มันน่าจะ down ลงมาเนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน พี่ก็เลยคิดว่าน่าจะหาธุรกิจอะไรที่มันรองรับพี่ก็
อ๋อเปลี่ยนธุรกิจไปด้วยอ๋อ
ใช่ ก็เขาเรียกว่าทำธุรกิจหว่านแหก็ทำไปทั่วทำมาอสังหาริมทรัพย์มั่งทำร้านครีมก็คือความงามเทรนด์มันมา อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือทำร้านอาหารก็อยากทำก็เข้าหุ้นกับน้องๆทำอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นร้านอาหารที่ทำก็ เขาเรียกว่าลงทะเบียนก็คือมันเจ๊งครับ
อ๋อก็คือเคยทำร้านอาหารมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารที่สองใช่ไหมคะที่เริ่มทำธุรกิจอ๋อ
ใช่ก็ อันนั้นก็ทำเป็นร้านอาหารทีนี้พอทำร้านอาหารแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่า มีขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างเช่น อันนั้นเริ่มต้นนะที่ทำก็ที่คิดมาจริงๆแล้วพี่ทำโรงงาน
ค่ะ เป็นโรงงานน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน่ก่อน
ใช ใช่ ก็พอทำร้านอาหารเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันต้อง control นู่นนั่นนี่ก็เลยอยากจะผลิตน้ำจิ้มที่มันเป็นแบบว่าสูตรสำเร็จเลยคนกินได้ง่ายๆพอเปิดโรงงานเสร็จเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า
ค่ะ
สินค้าของพี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าข้อจำกัดนิดนึงก็คือวัฒนธรรมในการกินเพราะมันมีเคล็ดลับการกิน
อ๋อเกี่ยว
พอเราไปขายตาม traditional trade หรือห้างร้านทั่วไปร้านขายโชห่วยทั่วไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปสาธิตพี่ก็เลยคิดว่าโอเคละนั่นละเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ต้องมาเปิดร้าน แล้วก็นำเสนอวิธีรับประทานให้กับแฟนคลับ
แล้วโรงงานน้ำจิ้มนี่เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาเมื่อต้น ประมาณปี เมษาปี 58 ก็เปิดเรียกว่าเปิดวิจัยมากกว่าแต่เปิดยังไม่ได้ดำเนินการเพราะว่าเปิดโรงงานตั้งโรงงานก็เตรียมความพร้อมครับ
โอ้เปิดนาน ค่ะแล้วร้านไอ อภิรมย์แจ่วฮ้อนนี่เปิดนานหรือยัง
เปิดเบอร์พฤศจิกา ประมาณสัก6 เดือน
ของเดือนเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้ย่ปีเมื่อกี้
ใช ใช่
อ๋อค่ะ
พฤศจิกา
แล้วชื่อของร้านล่ะคะอภิรมย์มาจากอะไร
ทำไมถึงตั้งว่าอภิรมย์อะคะ
อภิรมย์อภิรมย์คือน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเนี่ยนะครับก็ ทีแรกตั้งมาหลายชื่อมากอย่างเช่นแจ่วฮ้อนออมใจแจ่วฮ้อนนู่นนั่นนี่แต่เราคิดกันว่าตอนที่เราเตรียมโรงงานเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าชื่อไหนมันคลิกมันจะมาเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ตั้งชื่อหลายๆชื่อแล้วก็เรียกไปประมาณเดือนนึงแล้วก็เลิกไปอย่างเงี้ยครับแต่คำว่าอภิรมย์เนี่ยพอดีพี่ชอบฟังธรรมะ
อ๋อก็เลยเลือกเอาค่ะ
คนสมัยโบราณเขาจีบกันเขาก็จะชวนกันไปน้องหญิงเรามาร่วมอภิรมย์กันเถอะเอ้ย
อ๋อ
คำนี้เพราะมากเลยที่เราเปิดศัพท์แปลว่ารื่นเริงยิ่งมีความสุขหรือพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
มันก็เข้ากับคอนเซ็ปต์ว่านี่ก็คืออาหารที่มันแบบ ทานในหมู่เพื่อนฝูงแล้วมีความสุข ก็เลยเป็นที่มาของน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนอภิรมย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนอภิรมย์ก็เลยมาเป็นชื่อร้านด้วยเป็นแจ่วฮ้อนอภิรมย์
อ๋อแล้วมีสไตล์การแต่งร้านยังไงคะแบบดูแบบอีสานอีสาน
เพราะว่าอยากเป็นอีสานแบบ loft หน่อยก็คือมันมีความคลาสสิกของ
ปูนเปลือยอะไรอย่างเงี้ย
ชายปูนเปลือยของการแต่งร้านร้านกาแฟยุคใหม่กับเป็นอีสานอย่างเช่นเขาเรียกว่า วัสดุอุปกรณ์อีสานอย่างภาพถ่ายแกลเลอรี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานให้มันกลมกลืนกับคนเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราแล้วเราก็ชอบแบบอีสานอีสานด้วยอ๋อค่ะ
แมนคนอีสานอยู่แล้วแมนครับอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วชุดนี้ราคาเริ่มที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นปกติก็คือจานละ89 บาทนะครับแล้วก็อันนี้ก็39 บาทแต่ถ้าช่วงนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นก็คือ double big เงี้ยครับ2จาน
จาน
แล้วก็มีผักด้วยก็เป็นชุด double big ก็ราคา179 บาทเนี่ยครับ
อันนี้คือถ้าเราจะสั่งเพิ่มอันนี้เป็น
อ๋อ
ก็สั่งแยกได้ครับผมก็
ส่วน แยกนะ
กุ้งเต้าหู้ปลามีสบายนางมีตับมี
ค่ะ
ค่ะ
เบคอนหรือ3ชั้นเงี้ยครับผม
หัวใจที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้าแบบมาทานแล้วอยากมาทานอีกนี่คืออะไรเหรอ
ก็ความสม่ำเสมอของรสชาติที่อร่อยเขาเรียกว่าถูกปากของลูกค้านั่นเป็นส่วนที่หนึ่งแล้วก็
ค่ะ
คิดว่าบรรยากาศในการที่แบบว่าร้านเรามี กำแพงเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศของร้านมันจะสร้าง มันยังสร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกให้กับลูกค้าก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นการดึงดูดลูกค้าเข้ามาด้วย
ใช่แล้วก็ ความรวดเร็วเพราะว่าพี่อาหารพี่เนี่ยก็จะเน้นความเร็วก็คือเขาจัดเป็นชุดไปแล้วก็คือเน้นมาถึงก็เสิร์ฟได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วสูตรน้ำจิ้มนี้ได้มายังไงคะหรือว่าคิดเองเลย
ก็ วิจัยก็คือคิดสูตรเองแต่ว่าก็จะมีไอดอล ของร้านที่เขา เป็นที่รู้จักอยู่แล้วในเขาเรียกว่าในจังหวัด
ก็มาคิดชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็เอาเป็นเขาเป็นไอดอลก็ชิมดูแต่เราอยากได้รสชาติความหวานแบบร้านนี้อยากได้ความเผ็ดแบบร้านนี้ร้านนี้อย่างเงี้ยก็ตั้งธงไว้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ไอดอลเสร็จแล้วเราก็ต้มวันละหม้อพี่ต้มอยู่หลังบ้านก่อน
อืมค่อย
ประมาณปลายพฤศจิกาน่าจะพฤศจิกาปี 5ใช
เริ่มทดลองทำก่อ่น
ปี57ก็ต้มอยู่บ้านทีละหม้อหม้อขนาดประมาณสักพี่ใช้สเกลประมาณ300มิลลิลิตรก่อนประมาณเนี้ยต้มแล้วก็เททิ้งชิมเททิ้งเททิ้งเททิ้งอะไรเงี้ย
อืมจนกว่ามันจะได้แบบองค์ประกอบที่
ก่อน ใช่พริกก็เป็นสมุนไพรของ
ค่ะ
คิดนานไหมคะพี่แบบจริงๆลองผิดลองถูกนานไหม
เอาจริงๆประมาณสักเกือบปีครึ่ง2 ปีอะครับ
โห
ประมาณนี้ครับ
นานนะนานจนกว่าจะได้เป็น
ใช่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มส่งออกนะคะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขหลายอย่างอย่างเช่นรสชาติทีแรกเราเอารสชาติก่อน
ค่ะ
รสชาติเสร็จแล้วก็มาสีเพราะว่าบางอันมันก็จะสีเหลืองซีดๆบางอันก็จะเป็นสีดำเหมือนน้ำปลาร้าเงี้ยแต่เราอยากได้สีเม็ดมะขาม
ค่ะ
หรือสีน้ำตาลแก่เงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะได้จากวัตถุดิบตัวไหนพอสีแล้วก็เนื้อสัมผัสเนื้อสัมผัสก็เป็นอายุเป็นต้นทุน เพราะว่าเราอยากจะขายราคาไม่แพงอะครับก็ขวดนี้25
ค่ะ
บาทเองก็ถ้าต้นทุนมันสูงมันก็ไม่ได้
มีราคาไหนบ้างคะที่พี่ทำมา
ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสูตรเดียวก่อนนะครับเป็นสูตรต้นตำรับแล้วก็มี2ขนาดก็คือขวดเล็กกับขวดใหญ่ก็25กับ45 บาท ขวดใหญ่เนี่ยเท่ากับขวดเล็ก2ขวดแต่ว่าลดราคาไปอีก5
อ๋อ
บาท
อ๋อ
วางขายที่ไหนบ้างคะพี่
ก็วางขายที่ร้านมหาชัยแล้วก็ร้านแจ่วฮ้อนอภิรมย์แล้วก็ในบริเวณรอบนอกตามตลาดตามร้านโชห่วยทั่วไปครับใช่แล้วก็
ตามร้านค้าที่เขามารับไปขาย
รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีสเกลราคาให้อะไรเงี้ยถ้าใครสนใจที่จะเป็นอาชีพหรือขายตามตลาดนัดก็ได้ครับ
แล้วมีวิธีการกินยังไงคะเห็นว่ามีวิธีการกินด้วย
ลองเลยไหมครับลุยเลยไหมฮะโอเค
ค่ะลองเลยค่ะ
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเริ่มลองเลยวิธีการทำ
มาครับ เนี่ยครับขั้นแรกนะครับวิธีการแรกเราก็เปิดกระทะก่อน
ค่ะ
สูตรของพี่เนี่ยก็จะเป็นสูตรคลุกคลิกนะครับก็เลยใช้กระทะไม่เซรามิกก็เทฟลอนนะครับจะได้ไม่ติดนะครับก็ขั้นตอนแรกก็เปิดกระทะก่อนนะครับเคล็ดลับการรับประทานนะฮะ จากนั้นเราก็เทน้ำจิ้มลงได้เลยนะครับ แจ่วฮ้อนนะฮะก็จะมีน้ำจิ้มน้ำแจ่วแล้วก็น้ำซุปนะครับทีนี้พี่ก็วิจัยมาให้มันเป็นทั้ง3ตัวเป็น
ค่ะ
2 in 1
อ๋อเป็นแบบว่าไม่ต้องแบบ
ครับ ใช่ไม่ต้องไปต้มน้ำซุปน้ำกระดูกหมูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใส่ ใช่
ก็ ใช้น้ำเปล่านะครับพี่ก็จะพยายามอันนี้มันเริ่มลกละน้ำเปล่าเอาไว้เติมลงหม้อต้ม
อ่า
เขกลงทีละหน่อยมันจะแสบไหมว่าเติมทีละนิดทีละนิดใช่
อ๋อเติมทีละนิดนิด
เคล็ดลับการรับประทานแบบนี้นะฮะก็คือว่าเครื่องเทศเวลาเจอความร้อนนะครับน้ำมันหอมระเหยมันจะออกนะครับแล้วก็
ค่ะ
เวลาเราเอาเนื้อไปเขาเรียกว่าเหมือนคั่วเคยกินอ่อมไหมครับ
เคยเคยค่ะเคย
เคยค่ะ
อ่อมนี่เขาสิเอาเนื้อไก่เนี่ยมาคั่วกับเครื่องเทศก่อน
อ๋อมันจะ ใช่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าล้วน
ให้เนื้อมันเข้ากับน้ำจิ้มให้มันได้รสชาติมากขึ้น
แมนเขาก่อนบัดนี้เขาค่อยใส่ผักหรือว่าเติมน้ำลงไป
ค่ะ
การกินแจ่วฮ้อนคือกันครับการทานประทานแจ่วฮ้อนก็เหมือนกันเพราะว่าแจ่วแปลว่าน้ำพริก ฮ้อนก็คือร้อนน้ำพริกร้อนเพราะฉะนั้นชื่อมันก็บอกเคล็ดลับการกินในอยู่แล้วว่าเรา
ค่ะ
ก็คือต้องต้มน้ำจิ้มให้มันร้อนแค่นี้เองครับ
แล้วก็คลุกคลิก
เติมน้ำเติมน้ำ
เห็นบอกว่ามีวิธีการทานด้วย
ใช่เพราะต้องสื่อสารนี่แหละครับมาเปิดร้านเพื่อสื่อสารวิธีการรับประทาน
อ่า
สื่อสารบรรยากาศนั้นเราก็เอาเนื้อเอาหมูเอาผักลงได้เลยครับมาช่วยกันกันเลยครับ
ได้เริ่มเลยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมาจิ้มก็คือเอาขวดเทลงไปได้เลยนะครับแล้วก็เติมพริกเติมอะไรใช่
ตามความชอบใช่ไหมคะ
ระดับความเผ็ดก็จะคือเผ็ดน้อยเด็กโตก็สามารถทานได้นะครับดังนั้นถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถที่จะเติมพริกลงไปได้ เอาเลยครับเอาหมูลงได้เลย
อืม
ดูเลย ผมใช้พี่ใช้มือเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้
โอเค
จับเลย
อันนี้ที่เราไม่เด็ดไว้ก็เป็นกุศโลบายนะครับจะได้ช่วยกันทำ
<laughs>
ใส่เลย
น่ากินมากเลยกลิ่นหอมแล้ว
เสียดายเนาะว่ากลิ่นมันไม่สามารถแทรกไปในคลิปวิดีโอได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมมาทานนะคะ
ใช่
ใช่
กลิ่นหอมมาก
ถ้ามาขอนแก่นต้องมาทานนะครับ
ใช่
อันนี้ใบมะกรูดก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับเพราะว่าเราบริการด้วยใจ
ลูกค้านี่เป็นกลุ่มไหนบ้างคะพี่
ก็ พี่ก็จะเน้นทำการตลาดกับโลกโซเชียลก็จะเป็นคนทำงานเป็นนักศึกษาโดยทั่วๆไปครับแต่ว่าเปิดแรกๆเนี่ยก็คือว่า ก็จะเป็นคนที่เป็นเพื่อนในโซเชียลเป็นในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยที่เราโฆษณาไปเสร็จแล้วคนพื้นที่ก็เข้ามาประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
คิดที่จะขยายสาขาเพิ่มไหมคะหรือว่าตอนนี้กำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
คิดครับตอนนี้กำลังทำอยู่
ทำ
อ๋อ
ทำเป็นร้านสาขาก่อน
เป็นแฟรนไชส์ อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นร้านสาขาก่อนก็คือจะเปิดสักประมาณ 3-5 สาขาให้ตัวเองเก่งหรือมีความเชี่ยวชาญเพราะว่าเวลาขายแฟรนไชส์มันจะได้เป็นที่ปรึกษาให้เขาทุกเรื่องได้อะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่หลังมอใช่ไหมคะ
ทำร้านสาขาใช่เป็นสาขาที่2ตัวนี้เป็นต้นแบบใน scale small ก็คือมี scale small ก็จะประมาณสัก 7-8 โต๊ะนะครับ scale medium ก็อยู่ประมาณสัก 20 สเกลใหญ่ก็ประมาณ 30 ครับผม ประมาณนี้
คิดว่าธุรกิจนี้ก็สำเร็จอยู่ใช่ไหมคะตามความ
สำเร็จทุกวัน
อ่า
สำเร็จทุกวันวันนี้ตั้งใจทำโต๊ะมันสำเร็จก็คือสำเร็จบางทีเราก็อยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับมันเพราะฉะนั้นถามว่ามีสิ่งที่ต้องทำในอนาคตที่ตั้งเป้าหมายไว้มีคนชอบถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จทุกวันมีความสุขทุกวันแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สำเร็จใช่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่เราจะเหมือนกับวิ่งคว้าเงาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสำเร็จไหมพี่ก็สำเร็จทุกวัน
ค่ะ มีความสุขในการทำใช่ อ่า <laughs> ค่ะ
ค่ะ แบบนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วถ้าสุกก็คือใช้ได้แล้ว
ค่ะก็อยากให้พี่อ๊อดฝากร้านหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมจะมาทานได้ยังไงทางไหนแล้วก็น้ำจิ้มที่ต้องสั่งยังไงอะค่ะ
อ๋อครับสำหรับร้านแจ่วฮ้อนอภิรมย์นะครับสาขาม.ภาคก็ตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเส้น มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบ้านกอกนะครับห่างจากประตูมหาวิทยาลัยแค่600 เมตรเองนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มนะครับก็รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0910549232 นะครับเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาจังหวัดขอนแก่นก็มาแวะเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๊อดนะคะที่
ขอบคุณ
ครับ
ให้เราได้มาชิมแจ่วฮ้อนอร่อยๆน้ำจิ้มเด็ดๆแบบนี้นะคะทางเราก็มี
ครับ
ของขอบคุณ
กระเช้าผลไม้นะคะของขอบคุณ
ว้าว
มาฝากด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการชวนมาชิม
ชวนมาชิมขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทานต่อกันนะคะ น่ากินมาก
หมูมันก็จะนุ่มนะครับเวลาเราต้มกับน้ำแจ่วเข้าไปครับ
ค่ะ ยอดเลยนะคะช้อนแล้วกัน